โอเค <laughs> เยี่ยมมาก
เราอยู่ไหนนะ บอกเขาสิ
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนอ่ะ
เรากำลังขับรถอยู่รอบหนองฟาง
นี่ ไม่สวย
ฮะ ไม่
ไม่รู้
นั่นน่ะหมูป่า
เอ๊ ไปดูหมู
หมูป่าหมูป่า
จ้าเอ๋
มันจะกระข้ามมาหาเราไหม
เวอร์
เอาไงไปเลย
แฮ่
อุ้ยลูกหมูป่า
มานี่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  เร็ว
ไป bye bye มันเร็ว
บ๊ายบาย
เห็นไหมมันกระดิกหางให้น้องไม้ด้วย น้องไม้ระวังมันขวิด
เวอร์ มันไม่ใช่ควาย เนาะ
น้องไม้มาหาเพื่อนเหรอ โน่นเพื่อนวิ่งมาหาแล้ว
มาเร็ว
เพื่อนวิ่งมาหาแล้ว ไม้ดูตัวนี้ดิ ตัวนี้
น่ารักอ่ะ
ตัวนี้ดูมันกระดิกหางด้วย ระวังมันกัดนะน้องไม้
แฮ่
เห็นไหมมันกัดแล้วมันกัดแล้ว
มันกัดกันไม่ได้กัดน้องไม้ ทักทายหน่อยดิ
โอ้ยมาเต็มเลยน้องไม้
มันอยากออกกล้อง โอ้โห
ฝุ่นฝุ่น ไม้ระวังมันเอาอะไรนะพ่นขนใส่
โอ้โหดร้าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปละ
ร้อนแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายมันเร็ว
บ๊ายบาย
ไปแล้วไปแล้ว โน่นลงต้อง
มีอยู่สองดอก
ฮะ
มีอยู่สองช่อดอกไอ้นี่
อ๋อ จะพูดว่ามัน ไกลก็ไกลไม่ใช่เล่นนะ นี่ถ้าให้วิ่งรอบนี้ก็แบบ โอ้โห จะตายเลยนะ
เหนื่อย
เหนื่อยมากนะ ไม่ใช่แบบเหนื่อยเนี่ย ก็เหนื่อยอยู่นะ เออ ไม่ก็เหนื่อย เราไม่น่ามาเลยไหมว่าไหม